สุนัขเอ็นอักเสบเป็นอาการบาดเจ็บต่อเอ็นยึดกระดูก เอ็นยึดข้อ หรือกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับข้อต่อ อาจเกิดขึ้นจากการออกแรงหนักมากเกินไป หรืออุบัติเหตุที่ไม่ร้ายแรงมากนัก หากเห็นสัญญาณที่บ่งชี้อาการบาดเจ็บต่อบริเวณนี้ ก็จะช่วยทำให้รักษาเส้นเอ็นได้ก่อนอาการจะหนักขึ้น 1. ทำความเข้าใจการยืนของสุนัข สุนัขยืนและเดินโดยลงน้ำหนักที่นิ้วเท้าทั้งเท้าหน้าและเท้าหลัง เมื่อสุนัขยืน สุนัขไม่มีข้อเท้าที่ขาหน้า เช่นเดียวกับคุณ ไม่มีข้อเท้าที่แขน อาการแพลงประเภทอื่นอาจเกิดขึ้นที่ขาหน้าได้ และวิธีรักษาก็คล้ายคลึงกัน สุนัขส่วนใหญ่มักชอบออกกำลัง กิจกรรมที่มันทำอาจจะทำให้มีแรงกดทับข้อต่อของมันเยอะมากขึ้น และบางครั้งอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ การวิ่งการกระโดดและการเลี้ยวเร็วๆ อาจสร้างแรงกดทับที่ไม่จำเป็นต่อข้อต่อได้ ถึงแม้สุนัขแต่ละตัวจะไม่ได้มีแรงเยอะเท่ากัน ข้อของมันก็อาจโดนแรงกดทับมากกว่าจะรับได้ อาการเอ็นอักเสบอาจเกิดจากการสะดุดหกล้มตกล่อง หรืออะไรอย่างอื่นที่ดูเล็กน้อย อย่างเช่นกระโดดขึ้นหรือลงบันได สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนทำให้สุนัขของคุณเอ็นอักเสบได้ อาการข้อเท้าแพลงที่ดูง่ายๆที่สุดคือการเดินกระเพลก สุนัขที่ข้อเท้าแพลงมักจะพยายามไม่ลงน้ำหนักที่ขาที่เจ็บ สุนัขอาจยกขาที่เจ็บไว้ และไม่ใช้ขาข้างนั้นอีกเลย ขึ้นอยู่กับความเจ็บปวดด้วย คำนึงถึงสาเหตุอื่นที่มักทำให้ขาหลังเจ็บได้ อย่างเช่นการบาดเจ็บต่อบริเวณสะโพกขา คุณอาจมองเห็นอาการบวมหรือแดงบริเวณข้อเท้าสุนัข คุณอาจสังเกตว่าสุนัขของคุณเลียบริเวณที่บาดเจ็บอยู่บ่อยๆ สุนัขที่บาดเจ็บอาจมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เช่น ความอยากอาหารลดน้อยลง เห็นได้จากสุนัขที่กินอาหารได้น้อยลง สุนัขออกแรงน้อยลง เช่น นอนมากขึ้น ไม่กระตือรือร้นที่จะออกกำลังกาย การส่งเสียงเห่าขู่หรือคราง เมื่อคุณสัมผัสโดนบริเวณที่เจ็บ ถ้าสุนัขของคุณมีอาการลุกไม่ขึ้น แนะนำให้หา antinol มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาท ทำให้เขากลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ